สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะหนุ่มๆ
ับ เนี่ย
โอ้โห ดาราสองคนนะคะ สาธิตไตต่ำกับยังต๊อกเอา
เออ
เดี๋ยวสิงัดแล้วเลิกเดี๋ยวเนี้ย
บ่ได้งัดเล่าหรอกแต่ว่าอยากเงยหน้าในจักหน่อยมึงเบิ่งกล้องหน่อยติ
อืมไม่รู้
เออมึงเบิ่งอยู่แล้วมึงคือคือส่งคนเมาแต่วะ
วันนี้ ไผ่เมากันแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวนี้
กูว่ามึงมึงไงบอกกูกู
แม่นบ่ กูกูกูก็ว่าสั่นละเออสงสัยกูสิเมากูมึงแหละล่ะเออมึงอย่าเมาน้ำหลังกูเลย
เออ
อ่าฮะ
ถ้าเมาน้ำหลังกูขานไปส่ง
เออ
คลิปนี้คลิปนี้จะมีดราม่านะคะ ดราม่าหน่อยหนึ่งนะคะ อ้าวอีหยังนะ
เฮ้ย อย่ายิ้มหวานไหนผู้สาวเขาสิมัก
อืม
กูหูอยู่ว่ามึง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 สายยังเกาะ
อืม มักรถ
เออนั่นละมึงสายยังเกาะ
อย่างนั้นเรียกมัก
เออแล้วมึงสายยัง
กูกูตายสีเลยกู
โอ้
ผู้หนึ่งใส่สี่ผู้หนึ่งใส่
มึงมึงมึงสายสิ กูสายงัดเว้ย เอามึงว่ากูงัดหยัง กูงัดหำว่ะ
ไป ไปแล้วกันมา
บ่ได้แล้วกูงัดหำเนาะมึงมึงมึง
ไหนไอ้ไอ้ก็พาสีไปแล้วกันมา
ไปไปนำกันไว้อยู่แล้วเออเพราะว่ากูงัดดิเออ
เออ เออ
กูงัดหำเจ้าของออกมาเด่นซื้อ
สถานะสองคนนี่โสดเป็นมั้งคะเนี่ยฮะ
แม่นครับ
ถูกครับ
เอาสรุปโสดหรือว่าโสดสาธิตอะ
ถูก
เอาคือว่าตอนนั้นคือว่าไปมากผู้สาวลาว
เดี๋ยวนี้ อืม มักอะไรที่จะแค่มัก
อืม
อืมมักก็ได้แค่มัก
มันก็ได้แค่มัก
เออ
มึงมึงมึงได้สี่แล้วยัง
อย่าบอกอย่างนี้
<laughs> โอ้ยบักเวียนมึงไงบักกอกซักเอาสนอกกูถามซื่อๆน่ะ
อื มมันอยู่ที่เดือง
มันดีคิดถึง
<laughs> มันติดติดเหลือง
เออ
มันบ่ติดหรอกเหลืองอ่ะ มึงไปเรียนกระเทยที่มึงติดเหลืองอ่ะ
<laughs>
บักเวียนกำมึงเลย
เมื่อกี้ยังต๊อกเพิ่งข้ามฝั่งมานะคะ ไปทักทายซุ้มมันแจ้งมาได้ใส่อีกนะคะ
แม่นครับ
ยังต๊อกนะคะ สาธิตก็เลยมาทำกับข้าวสู่เสี่ยปุ๊กินนะคะเมื่อนี้อืมฝนตกบ้านเฮา
แม่น อ่า
อากาศเย็น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิขอถามสองสองคนเจ้า สาธิต
ครับ
มานินทาเสี่ยปุ๊ให้ฟังไง
มึงบ่ต้องยิ้มมึงเว้ามาเลย
เนี่ย นินนินทาดูเราไปห่มบกจากเธออยู่บ่
มึง มึง มึงบอก มึงมึงบอกไว้ก่อน
เออกูเอาก่อนก็ได้เอ้า
ฮะ ฮะ
เนี่ยพูดบอกไปหกหกจักเทื่อ
อย่า เออ ไปห่มบกมาจากเธอฮะ
เออ
ว่าความจริงมา
จัก เว้าความจริงสู่ฟัง
สัมพังเราบ่อยู่
เออก็คือว่าเฮียพูดดีว่าเออ
เออ
จักเราไปจริงเราไปแท้เราบ่ฮู้เออเราบอกแต่ผมว่าเออกูติดธุระ
ฮะเราไปจากเธอบ่อยฟังดูสาวแบบใดเรามักอะ
เราไปเทื่อบัดนี้
อะ
เออ
ถามเนี่ย
เพราะว่าสาธิตเป็นคนเก็บความลับ
เออ
เก็บกำความลับ เพราะว่ายังตอกนี่
แม่น
รอถามเรื่อยอยู่
อ่า
อืม
มันบ่ยอมค่ายจังเสือหรอก
แน่
อ่า
อะ
แล้วไปจังเสือ
แล้วไปอยากเทื่อ
ไม่ได้ไป
แม่นบ่ อะ ผู้ใดไปผู้ใดไปอ่ะเออเมื่อนั้นที่เห็นแวบๆอยู่ เจ้าก็ไปกับไผหั่นล่ะอ่ะโทรไปกับไอ้ปุ๊บไปกับไผไปอาจารย์นี่ดิเหรอ เอ้ยน่าสงสัยนะอ่ะตอบมาดิ เร็ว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  ให้กาทานเบิดมันติดซื้อให้ไหม
ครับ
มึงตอบเบิ่ง
อืม
อะอะไร
อ่ามึงไปไผ
อืม
เออเราไปจากเทือแล้วเอ้าตอบมาด้วย
แล้วไปจังเสือ
ยังไงยังไง
เอา ฉันกำลังถามสอเรื่องเธอไป อะไรกับสาธิตหรือเปล่าสาธิตบอกว่าเธอไปอยู่
ไปไหน
ฮมบกนั่น
พระบุกใส่
ฮมบกกับสาธิตบอกอยู่ไอ้ปูเคยไป
เอ๊ะ
นั่นมามาพูดตรงๆตรงนี้เลย
อย่ามา
อ่ะเธอมาพูดตรงนี้เลย
<laughs>
อะ บอกมาสิเธอไปเมื่อไหร่ตอนไหน
มันไปโฮมเวิร์กไปลอกเกียน
อะ ไปอยากเถื่อฮะ ฉันว่าแล้วว่ามันเป็นแปลกๆเงินในกระเป๋ากระเบิด เอาเงินไว้ให้เท่าละสี่ห้าพันเกี้ยงตับเกี้ยงตับ หืม
ไปดีเนาะ
เมื่อกี้สาธิตเว่าอยู่เพราะถามเรื่องว่าพาไอ้ปูไปห่มบกลอกเวียนบ่บ่ปากเลยไม่ได้ยิ้ม
มาทาน
เอ่อ อ่า
อะ
อย่าบอกไปเด้อ
อีหยังวะฮะ
ผมผมไม่ได้บอก
นั่นอย่า อย่าเด้อ
มีการซิม
อย่าโทรศัพท์ก็ซื้อให้คนละเครื่อง ไอ้กาก็ซื้อให้คนละเรือนไหน
ความลับมันก็
ออกมาเบิ่งเด้อ
ความลับมันก็คือความลับสาธิตให้มันตายไปกับความลับ
อ่าเนาะ
ตายแล้วบาดความลับตายแล้วความลับบาดเออ
โอ
ไปเขาอยู่นี่
้
ให้ไปเขาจะเถื่อ
บ่ครับ
หืม
ผมบ่เคยไปหรอกครับผมพาไปเท่านึง
แม่นรอบนั้นนะเจ้าพาไปอยู่นั่น
แม่นอ่า
แต่ว่าเสี่ยปูนี่เราไม่ยอมขาย
เออ
เราไม่ยอมขายเลย
ผมยอมรับแล้วว่าผมไปเออ
เราต้องมาเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
สาธิตสาธิต หูจักตัว เวลาเวลาเขาไปเออจะหูตัวอันผู้หญิงว่าจะขี่ข้อขี่ข้างเทินกระสอบมาโหลด
เบอ
ใครตัวบ่หอยมาคือพ่วงกบ
คักขนาดเลย
คุยได้
<laughs>
นานา หน้าตาเขาเนี่ยแต่ใหญ่ทำไมพ่อแม่เคยหยอกเธอบ่หน้าตาเนี่ย
โอ้ยพ่อแม่บ่หยอกกระสร้างเถาะเออ
เรียกว่าหน้าตาพ่อแม่มันเคยหยอกเธอซะหน่อย
ที่หยอกจังไหนพ่อหมุนมาคือขี่กระเดือนนี่
เออ
อือ
แต่ว่าจาโทนว่าเราแต่กี้เรา เป็นผู้เบาไปเฮ็ดงานกรุงเทพกลับมายังรอเลยเด้อ แม่นบ่
แม่นครับ
เล่นกีตงกีตาร์แต่งตัวบักอย่างเท่อย่างรอ เรามาเปลี่ยน วังมอเตอร์ไซค์ซ้นกันกับรถใหญ่นี่
แม่นครับ
เราเราเรากินกาแฟไฟกินหัว
อัน นับจากหลังมาจากกรุงเทพ คือว่า ผมมา ก็ว่าอกหักก็ว่าได้หยังเออก็สิประมาณว่าอกหักได้หยังก็ ผมยิ่งถิ่มประมาณนี้เออผมก็ได้เสียหลัก ก็เลยเป็นคนขี้เหล้าเมายา
อืม
นอนกินอยู่ผู้ที่ผู้แดนเออ
ถามมันจะกี่เป็นดีเจวะเนี่ย
เป็นดีจอกดีเจมันเด้อ
ดีเจคือวิทยุเก่าเลยนี่
เจหนุ่มดอกติ้ว
ซื้อยังก่อน
น้องหลอกเตียวครับ
หนุ่มดอกติ้วครับ
หนุ่มดอกติ้ว
ซื้อในวงการเพิ่นหนุ่มดอกติ้วได้เอาใจรายการของ
เออ
เอฟ ซี มึงเปิดรายการมาจากไหนเออ
เออ
Jangan.
จัดรายการด้วยบ่
เออ
จัดรายการนะ
สวัสดีครับไอ้ ผมน้องดอกติดอกติ้วครับ
เออ
ก็คือว่าเออผู้ใดอยากฟังเพลงหยังเออขอมา เดี๋ยวไอ้ ขอเพลงหยังมาเออผมเปิดให้เออ เอฟ ซี หรือว่าไอ้แฟนเพลงทุกคน
เอาเอาโทรศัพท์เขาโทรศัพท์เขา โทรศัพท์เขาเออรับรับสายรับสายหนาไหม
สวัสดีครับ ขอ
เดี๋ยวก็ใส่บอกก่อนตัวเนาะ อันนี้มันนุ่มดอกเจียวป่ะจ้า เอาว่าแม่นซะโทษผิดฉัน
เอาคือมาตอบละ
อันโทษโทษผิดไอ้น้องน้องสาวหลายอยู่ไสครับเนี่ย
ขอเพลงให้จ้า
ขอเพลงหยังครับ
ขอเพลงอัน หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือให้จ้า
อ๋อน้องหน้าเขาสาวนักการเนาะครับเนาะ
มอบให้ทั้งอัน มอบให้คุมวัดอันวัดคุมวัดเด้อคุมวัด
อ๋อ
มอบให้อันผู้บ่าวต้องคุมวัดเด้อ
ไอ อ๋อผู้ว่าทั้งคุมวัดบ่ครับ
เออ
เดี๋ยวผมอันสิฝากบอกไว้ให้เออแต่ว่าไอ้ผู้ว่าทั้งไอ้คุมวัดเพิ่นก็ขอเบอร์เจ้าอยู่เด้ครับ
เออครับ
อ่า
ทำทาขออีกบ่หนุ่มดีเจ <laughs> อ่ะตอบไปเลย
ไอ้ น้องสาวสิสิให้เบอร์เพิ่นบ่หรือหยังก็เออ ก็ให้เพิ่นไอ้ติดต่อเจ้า ฝากเบอร์ผ่านอืมทางรายการได้ครับ
จ้าเอาไปเลยจ้าเอาเบอร์เกลือป่ะจ้า
ครับผม อ่า อัน อันเบอร์เกิบหรือเบอร์หยังอันเออไอ เออเอาไปไอ้ ไปถามผู้สาวเอาเด้อเออ
เออ
ว่าเพิ่นอันใส่เกิบเบอร์ใดเออ
จะได้ฟังบ่เพลงมื้อนี้จ้า
อันมื้อนี้
บ่ได้ฟังก็ถึงตีนหยุมเขาข่าวโทรศัพท์ได้จ้า ว่าเว้าก็เว้าเทดีเจนี่แหม
อันนี้เจบ่ได้เมาครับอืม
มันมันได้เจเมาบ่จ้านี่จ้า
บ่ครับก็
บ่เมาตัว
บ่เมาครับ ก็คือว่าไอ้
โอเค
ให้ เจ้าสองคนนั่นอืมฮักกันซะสวัสดีครับ
โอ้ยแล้วตัดบทไปจะได้เนี่ยโอ้มีไหวพริบดีเติมไว้ตัดบทนะ
โอ้ยนุ่มดอกจิ๋วคืน
ผู้วัน
คืนได้มากูสิบ่ฟังมา
<laughs> ผู้โทรมาขอกับกวนตีนพดไว้แล้วเนาะ
มันเป็นแต่ว่าอันเขาไปฟังจะคืนนี่ไหม
อัน อันผู้โทรมาขอนี่ครับบ่กวนตีนครับพอไปเผาได้กับเผาโลดครับ
<laughs> คือจะบอกคือจะบอกนุ่มดอกติ้ว
Mugger.
เฮ้ย
บ่คือ
จะไปเปิดร้านปลาย่างกัน
เออก็ก็ฮู้อยู่ว่าบ่คือ
เสียงดีเลยยังตอบเสียงดีเลยสาธิต
เออ
แนะนำให้ไปเล่นอันนี้ไปสมัครอันนี้เด้ออันน้ำรถดูดซ่วม ดูดซ่วมไหมครับดูดซ่วมไหมครับมาเถอะนี่
บ่ได้ครับตอนนี้อัน
เอาเบิดเมื่อ
อันตอนนี้ผมบ่ว่างครับ ผม ผมอยู่อันสายไอ้ โซลูปครับสูบคือเก่า
สูบบ่เอา สูบ
เออ
ดูดู
<laughs>
สูบยังสูบยัง
สูบทุกน้องสาครับรูปตลอด
ดู
<chuckles>
ตอนนี้บ่ทันว่างไปลูบสวน
เออ ยังอยู่อยู่บ่ อั่น เครื่องสูบน้ำอะ
อยู่ครับ อยู่แค่ยังโทน
อืม เอาไว้เรือนจั่งโทนเนาะ
แม่นครับ
ความสูบ
อืม
ดูดู
โซลูปอยู่แล้ว
เออ
สูบสาไหลบ่รูปบ่มี
เออ มันไม่ถูกท้ากูนี่
โอ้ยสูบสามึง
น้ำเต็มอยู่ สิสูบไปไว้ไส
ปะโถ กูสิบ่ได้นอนสี่ห้าคืนผมบอก
<laughs> โอ้ ใส่เสื้อแดงกับเสื้อสีส้มเว้ย โอ๊ย ลืมเบิ่ง
เออถ้ากูสูบบวกแล้ว
เออ
กูบ่เอาหยังเลย
เออ
อืม
กูสิเอารถจกไปตักเอาแต่สามึงเท่านั้น เอาปูปลาหน้าหนังกูยกให้
อืม
เออ
โอ
กูสิจกเอาแต่ขีนมึงเอาแต่สามึงเท่านั้นพอ
้ อืม
เดี๋ยว
กูสิมา ไว้ห่างเฮือนเฮือนเฮียนี่
โอ้ย
เออ
โอเค <laughs>
กูสิสมหน่วยนี่แล้วกูสิจกหน่วยนี่ขึ้น
โยกเลยยังกันอยู่นี่หดสองหดซ้ายอยู่
โอ้โอ้
<laughs>
จักนะคะ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเมาอันนั้นกาแฟไฟ ผู้หนึ่งเมาเบียร์
เออ เออ
หรือว่าเมาอิหยัง เฮ้ย คลิป TikTok อะ คนดูล้านห้า
อืม อืม
อันเจ้าเมาหีนั่น
นี่
กับตำรวจน่ะ คนเบิ่งล้านห้า
อืม
ได้ไหม
หยาบคายมาก
แม่นใน TikTok
ช่องนี้หยาบคายมากไม่เหมือนทิ้งความ
เอาติ เว้าบ่ได้ติ
หยาบคายมาก เหลืองเนี่ย
<laughs> สาธิตพาเว้านะคะ คลิปนั่นน่ะ ใน TikTok ก็มีคนดูล้านห้า
เคยเยอะ
โอ้ นะคะ มัน มัน มันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่ง มันบ่เป็นหยังดอกนะคะ ธรรมดาเนาะ อืม
เออแต่ผมขออย่างอยู่อย่างหนึ่งเด้อ
อืม
ว่า
คำว่า
นะ
อวัยวะส่วนหนึ่งถ้าโลกนี้ถ้าว่ามีผู้หญิง
อืม
เราจะมีผู้ชายไว้เฮ็ดหยังครับ
นะ นี่คือคำคมนะคะ
แจ๋ว
<laughs>
ตามมือเลย
เอาขนาดไปยังไงอีกบ่ค่านี่กะไร
แจ๋ว
อุ้ย
เออ
ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจ
เมาถึงใจเลย
แม่นบอก
อืม
ไอ้นี่นะมึงเมาถึงใจเลย
อืม ก็จังว่ากูว่า กูว่าตัวละเออ
เออ
ถ้าหากบ่มีผู้หญิงเออ
เออ
เราสิมีผู้ชายไปหาสแต็กหยังในโลกนี้
โอ
เออ้
แม่น ๆ ๆ คำคมคำคม
เดี๋ยว
แม่นบ่
เดิน
เออ เพราะว่าสอง สองสิ่งนี่เออ มันมันเรื่องที่น่าเกลียดหรือว่ามันเรื่องหยาบก็เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชาย เออ
อืม
ถ้าเจ้าบ่ผสมพันธุ์กันมันสิออกนอกออกเนี่ยมาหาสแต็กหยังบ่แม่นนอกคาเลยเว้ย
สิบแปดบวกนะคะ สิบแปดบวกนะคะ <laughs> พอก่อนค่ะ สิบแปดบวกนะคะ
บ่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 
<laughs>
มันดีดีแดงมันดีดีแดง
<laughs> สิติดเหลือง
เออ
แม่นติดเหลืองนะคะ
เออ
อืม
ติดเหลืองสิติดเหลืองไง
เฮียเฮียมันดีดีแดง
กูฮู้แล้วก็คือว่าคลิปมันบอกสิติดเหลืองมันบอกก็คือว่าเออถ้าถ้าหากว่าเออ
เออ
ในโลกนี้บ่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชายแม่นบ่สมมุติเออ
อืม
ผู้ชายกับผู้ชายมึงมาติดหยัง
<laughs>
เอาคลิปสิติดเหลืองนะคะ เอาซ้ำนี่ละค่ะให้เพื่อนคุยกันต่อซะสละ <laughs> อ๋อค่ะ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะเด้อผู้ใดที่คิดฮอดสาธิตนะคะ นี่สาธิตก็แวะมาหาเสี่ยปุ๊กับเจ๊ลินนะคะ
อ่า อ่า
บ๊ายบายนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย